ปอนปูไหม
อ้ำเลยอ่ะปอนปูปอนปูอ้
ปอนปูไหม
ปูดิ
ำอ้ำอ่ะอ่ะอ่ะปอนปู
เดี๋ยวตอนปูดิ
เร็ว
อืมทำทำมือ
ปู ครั้งเดียวอ่า
เออ
นั่นนี่นี่
อ้ามยามั่งเลยอ้ามอ้ามโอ้โหช้อนอืมอ่า
เอ้ยปัญญาด้วย อ่ะปัญญา
เปียกๆได้ไงวะ
ปัญญา
อ้ำ
เปียกได้ไงวะยังไม่ใส่น้ำแกงเลย
มันได้ด้านแก้วมันอ้ำเลยอ้ำอ้ำอ้ำ
แก้วอะไรน้ำลายมัน
เอาไหมเอาปัญญา
อ้ำ อ่ะปอนยาปอนยา
ปัญญามา
ปอนยามาปอนยาเลย
อาม
อ้ำอ้าอ้ำโอ้โหอาจจะอ้ำมัน
อืมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เลยเอาเปียก เปียก
เรียกลาย
พอแล้วอิ่มแล้วปูอิ่มแล้ว
เรียกลาย
เปียกลาย
แมม
วายวาย
แมว
อิ่มแล้วครับ
ไหนแมว
แมว
ไหนแมว ดีใจ ดีใจได้ออกเที่ยว ขออามหนำหม่ำหม่ำแหม่มแหม่มแหม่มไหนแมว มัม
กินหลายคำ
ใส่ปากไหม
อ่า
อืมอ้ำงำ
กินเอง
จะกินเอง
แต่ตักเองอ่ะ
เอาใส่ช้อนให้มันนั่นแหละใส่ช้อนให้มันแล้วก็ประกบ
กินน้ำบ้าแล้ว
เออค่อยๆค่อยๆประกบอ่ะอ้ำเออ
อ่ะมัม
อืมเก่งจังวะเออเก่งแต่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 อืม
อ้ำ
เขาปากสองเม็ด